สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแบบเร่งด่วนนะคะแดงไวเป็นไวทำยังไงมาดูกันค่ะเริ่มจากเราต้องเตรียมกะปินะคะกะปิหนึ่งช้อนน้ำปลาร้าหนึ่งช้อนน้ำปลาหนึ่งช้อนผงชูรสหนึ่งช้อนและไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะเมื่อได้แล้วนะคะเราก็นำมาผสมรวมกันค่ะหลังจากนั้นเราก็ไปเตรียมน้ำนะคะน้ำที่เราจะใช้ทำนะคะถ้าได้จากน้ำบ่อธรรมชาติจะดีมากเลยค่ะแต่ถ้าเราไม่มีเราก็ทำจากน้ำประปานะคะแต่เราต้องนำไปตากแดดนะคะอย่างน้อยหนึ่งเดือนนะคะถึงจะสามารถนำมาใช้ได้นะคะและสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เป็นแล้วแดงแล้วและมีเชื้อแล้วนะคะเราจะนำมาผสมกับตัวใหม่ที่เราจะทำนะคะ ขวดที่เราจะใช้นะคะขวดที่เราจะใช้ก็ใช้ขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะแต่เราใส่น้ำไม่เต็มนะคะเหลือพื้นที่ให้เวลาที่เราจะเขย่าขวดจะได้เขย่าขวดได้นะคะเนี่ยค่ะ นำส่วนผสมที่เราทำไว้นะคะหนึ่งช้อนต่อน้ำหนึ่งขวดและจุลินทรีย์ตัวเก่าครึ่งแก้วนะคะเสร็จแล้วก็ปิดฝาเขย่าปิดฝาแล้วก็นำมาตากแดดไว้นะคะ ส่วนผสมหนึ่งช้อนและจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครึ่งแก้วนะคะต่อน้ำหนึ่งขวดนะคะ เนี่ยค่ะหลังจากนั้นประมาณสองอาทิตย์เขาก็จะเริ่มมีสีแดงนะคะ ตอนเราทำเสร็จเขาจะเริ่มมีสีชมพูแล้วค่ะ เนี่ยค่ะทำแบบนี้เลยง่ายๆค่ะไม่ยากเลยนะคะเขาจะแดงไวมากเลยค่ะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ สามารถจะนำไปใช้ได้เนี่ยค่ะเขาจะเริ่มมีสีแล้วนะคะเริ่มเป็นสีชมพูนี่วันแรกที่ทำนะคะก็จะเริ่มมีสีแล้วค่ะ หลังจากนั้นประมาณสองอาทิตย์เขาจะแดงเต็มที่แบบนี้ค่ะเราก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ ลองทำดูนะคะง่ายๆค่ะไม่ยากเลยค่ะมีประโยชน์ต่อต้นไม้ของเรานะคะ